ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ ในประเทศต่างประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะเพนเหมือนเดิมนะคะ นี่บ่ายบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงกว่า วันนี้ตั้งแต่เช้ามา แดดเปรี้ยงเลยค่ะ ไม่มีฝน ไม่มีฝนเมื่อวานนี้ครึ้มทั้งวัน เมื่อวานนี้ครึ้มทั้งวัน วันนี้แดดทั้งวัน ดูสุดๆเลยวันนี้ร้อนจัดมากร้อนสุดๆค่ะ เนี่ยอยู่บ้านยายทวดเนี่ย เฝ้ายายทวดค่ะ ไหนไปดูผักสิ ไปดูผักที่มีไหม ยายลีชอบฉีดผัก โอ้โหร้อนว่ะ ร้อนจุดๆ โอ้ย ใต้ต้น ใต้ต้นเนี่ย เย็นมากมาย ไหนไม่มีเห็ดอีกแล้วเหรอ เห็ดออกหมดแล้วเหรอ ติดเห็ดเต็มเลยนะ ไม่มีเห็ดแล้วเหรอ ไหน ไหนไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นไหมอะ ไหนอะ เหี่ยว เหี่ยวแล้ว อันนี้กำลังขึ้น ไม่น่าบูดเลย นี่ไอ้หรือยัง ไหนมีไหมอะ มาดูเห็ดโอ้โห เหี่ยวหมดเลยอะ เหี่ยวหมดเลยทุกคน ไม่ได้เดินมาดู ดูดิ แก่หมดเลยเหี่ยวหมดเลย เห็ดไผ่ เนี่ย เลยเดินมาดู เห็ดไผ่เห็ดไผ่ ตายายไปไหนเงียบกริบเลย อยู่ เออ หนูชอบกินผักอันนี้ยาย ผักมะระ อืมหนูชอบกิน ผักตำลึงหนูไม่กินนะหนูหนูไม่กินนะหนูกินไม่ถูกอ่ะ กินแล้วหนูท้องเสียนะยาย หนูมาหาเด็ดเอายอด ผักใส่ก่อน โอ้ย ที่หนูเคยเก็บฝั่งนู้นน่ะตาตาตา ตาหมางอ่ะไปขีดหมดเลย ที่อยู่ใกล้โดมอ่ะ เก็บกินทุกครั้งพอแกมาแกก็ไม่ขีดหมดเลยอ่ะ โอ้ไม่ไหว อืม สวยมากเลย ยอด อวบๆทั้งนั้นเลย ลูกมันก็ไม่มีอะเนาะ ลูกไปไหนหมดนะคะ ลูกไปไหนหมด โอ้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  โอ้ ติด โอ้โอ้โอ้ โอ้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  เวียนหัวไหมอ่ะ เนี่ยเห็นไหม สวยไหม สวยไหมทุกคน สวยเด้อทุกคน ฉันชอบกินมากเลยผักเนี่ย เอาไปอ่อม ใส่อะไรก็ได้ ใส่ไก่ใส่หมูอ่อมอร่อย เห็นไหม โอ้ลูกมันก็มี ลูกกับมันก็มีด้วย ไปวางก่อน วางก่อนวางก่อน เนี่ย เก็บลูกกันนี่ไง ใส่ถุงเกง ใส่กระเป๋าเกงเลย นะ มีอีกไหมลูก มีอีกไหมลูกอ่ะ นี่ มีอีกลูกหนึ่ง ลูกเลือเลยเห็นไหม ทุกคน ใส่ถุงเลย ใส่ถุงเกงเลย เป๋าเกงเลยค่ะ ยอดก็สวย เห็นไหม ยอดก็สวยนะ ยอดสวยมาก ไม่เห็นลูกอีกอะ ลูกหมดหรือยัง โอ้ย ขาดเลย ขาดเลย ไหน หาลูกมันเจอเลย นะทุกคนเห็นไหม ไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ลมๆก่อน นี่ หาลูกก่อน หน้าตียายลี ชอบเอา นั่นมาฉีด ลูกมันเบลอเลย ไหน ไม่มี ลูกเดียว มีลูกเดียว เก็บผักใจในป่า ในดง มีไหมอ่ะ หาลูกมัน อยู่แต่ข้างบนเลย ไปไหนอีกอะ ไปทางไหนอีก มันขึ้นไปอยู่แต่ข้างบนเต็มเลยเม็ดมันลูกมัน ตกปองแตงแปะอยู่นั่นแหละ ลากลงไม่ได้ ลากลงมาไม่ได้เลย นี่ก็จะสุกแล้วทุกคน จะสุกแล้ว ไม่น่าบูดเลย ใส่เป๋าเกง ไม่ได้เอาถุงมา อยู่ จนแก่ จนแก่แล้ว จนแก่เลยเห็นไหม ไม่ได้เก็บ พาทุกคนเก็บ ผักในป่า เห็นไหม อยู่ข้างบนนู่นลูกเยอะเลย เห็นไหม เนี่ย เพนไม่ได้มาเก็บหลายวันแก่เลยหมดแล้วเลย แก่หมดเลย เห็นไหม มี เหี่ยวด้วย เห็นไหม ตายตายตาย จบแล้ว มุดเข้าไป มุดเข้าไปในป่าเลย หมดเลย มีแต่แก่ๆ ไหนนี่ไง มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกบ่อ มีอีกบ่อเนาะ ไหน บ่มีจี บ่มีเลยโอ้นี่ไง นี่ไง มันออกมาเป็นชุดๆนะทุกคน ชุดก่อนนู้นเราได้เยอะ ไหนอีกหมดแล้วเหรอ หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วแม่นเบอร์ พาเข้าป่า